สวัสดีค่ะ กัสพาเลาะเดนมาร์ก EP นี้จะพาไปเลาะเมืองโอเลนเซอร์ ไปทำใบอยู่ถาวรค่ะ ตรงนี้จะเป็นกรมตรวจคนเข้าเมืองค่ะ เรามาทำ resident ค่ะ ก็คือใบอยู่ถาวรนะคะ ใบอยู่ก็จะมีแตกต่างแล้วแต่บุคคลนะคะ ระหว่างเดินทางค่ะจากเมืองที่อยู่ไปเมืองที่ทำเอกสารจะห่างกันประมาณ 2 ชั่วโมง ไม่เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมง จะเป็นสะพานข้ามทะเล ก็จะมีภาพทั้งขาไปและขากลับนะคะ จะเป็นตรงนี้จะไม่ได้เสียค่าผ่าน อยู่ตรงเมืองคอลลิงค่ะ ห่างจากบ้านเราประมาณ 45 นาที หรือ 1 ชั่วโมง จะสวยตลอดค่ะ เวลาผ่านทีไรก็จะเก็บภาพ เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คของเดนมาร์กค่ะ แต่ช่วงตรงนี้จะไม่ยาวมาก แต่ช่วงที่ข้ามไปเมืองหลวงจะยาว ก็จะมีคลิปมาให้ดูนะคะ เราไปบ่อยค่ะ อันนี้ค่ะเมืองโอเลนเซอร์ค่ะ เราทำเสร็จแล้วตอนนี้ เรากำลังจะกลับบ้าน ก็เก็บภาพสวยๆเมืองนี้เราจะมาปีละประมาณ 1 ครั้งค่ะ ตอนที่มาตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ค่ะ ตามหมอนัดประมาณเดือนมีนา แต่วันนี้จะเป็นกรณีพิเศษ เพื่อน พอดีลูกเพื่อนเขาก็มาทำ ก็เลยอาศัยเขามา เขามาทำพาสปอร์ตหรืออะไรค่ะ เขาก็เป็นคนโคลัมเบีย ก็อาศัยกันมาค่ะ เหมือนพี่ชายค่ะคนนี้ เพื่อนสนิท เป็นสามีของเพื่อนสนิท แต่เขาก็ดูแลเรา นี่จะเป็นสะพานตอนขากลับค่ะ ที่เมืองคอลลิง มันก็จริงๆมันก็มีภาพข้างทาง ถ้าเป็นเดือนมีนาก็จะเป็นดอกน้ำมันนะคะ สีเหลืองค่ะ เต็มอยู่สองข้างทางจะสวย แต่เดือนนี้ที่เรามามันก็จะแห้งแล้งแล้วอากาศเย็น ประมาณเดือนนี้ค่ะ เพราะว่ามันอัปเดตวันที่